สวัสดีครับ วันนี้วันที่2ของรายการ
พ่อลูกคุยกัน
<laughs> นี่เรามา รอซื้อตั๋วรถไฟเพื่อ ไปหาซื้ออุปกรณ์กันหนาวเพิ่ม <laughs> ที่ Uniqlo ใช่ไหม เป้าหมายที่ชินจูกุ
ไม่ได้ไปไหนอ่ะ
ชินจูกุไหม
ชินจูกุอ่ะ
หนาวมากตอนนี้ประมาณ5องศานะเมื่อคืน อุปกรณ์จัดเต็ม ดูบรรยากาศรอบๆอะไรนะ
เดี๋ยวไปอัดเขาดู
เหรอ
แค่นี้แหละ
บ๊ายบาย
เย้ มาซื้อของที่ยูนิโคล
Uniqlo พ่อซื้อเสื้อหนาวได้3ตัว
เฮ้ยสองตัวเองอ่ะ
<laughs> พ่อไม่ได้ซื้อมาตั้งเป็น10 ปีแล้วนะเพิ่งมาซื้อที่เนี่ย
เหรอ
อันว่า ไปเปลี่ยนของเดิม
ไม่อ่ะ เดี๋ยวแม่กำลังซื้อ tax free อยู่เอาแม่เสร็จแล้วเราไปกัน
ห้างแถวนี้ก็เปิดประมาณ11 โมงเดินต้องเดินมาตรงนี้ถึงจะเปิด10
อืม
คนต่อรอเข้าเยอะเลยมาเปิดเดินเข้ามาเต็มเลย โอเค
ไม่ละ
เดี๋ยวไปต่อฟูจิซัง
เย้ ซื้อของเสร็จแล้ว
เรากำลังจะเดินขึ้นไป รถบัส ใช่ไหมชั้น4อ่ะใช่ปะ
อืม คนเยอะ หนาวหนาว
อ่ะเดิน ตัด
นี่มากินอะไร
กัน นี่รอขึ้นรถบัสก็เลยมาหาของรองท้องนะครับเจอนี่มัทฉะ โตเกียว นะขาย
ไม่ใช่โตเกียวมาสา
ชาเขียว ทั้งร้านเลยนะครับก็เลยสั่ง
คน
ที่เป็น popular มาอร่อยดีนะเดอะมัทฉะลาเต้ hot ตัวนี้เป็นแบบ seasonal นะ เขาเรียกอะไรไม่รู้เซนไซ ข้างในเหมือนเป็นถั่วแดงกับ อะไรวะ อะไรอะเม โมจิถั่วแดง
แนะนำร้านนี้ไหม
งั้นเอา
หนูไม่แนะนำเพราะหนูไม่กินมัทฉะ
น้องผาเขาทำแบบ
อาจ
กำลังดีอ่ะไม่หวานเกินไป
โอเค
เนี่ยอยากมา
ขึ้นรถบัส เราต้องพูดเบาๆมาฟูจิ
จะไปคาวากุจิโกะ
ฟูจิ
เต
ฮะ
อยากมาหรือเปล่า
ทีนี้เรามาพักเอ้ยไม่ใช่พักมาแวะที่ฟูจิคิวไฮแลนด์
เราลงรถก่อน
สวนสนุก เครื่องเล่นแบบหวือหวามาก
อันนี้ลงปะ
ไม่ลงไม่ลง
ไม่ลงเลย
ค่ะ ไม่ได้ลงค่ะซีไปลงไอ้ที่ ฮาวาชูจิโกะ station เลยได้ไหม
เราไม่ได้ลง
น้องอยากมาเที่ยว อาจจะมา รอดูต่อไป
เย้ ฮัลโหลเราขึ้นบัสมาฟูจิ ชื่ออะไรนะ
คาวากุจิโกะ
เราเงียบ
ตอนนี้รถมาถึงสถานีฟูจิคิวไฮแลนด์
ๆเหรอ
ใช่เหมื
สถาน
อนเป็น
รถไฟก็ผ่านนะ
สถานีที่แบบ
มีสถานีนั้นด้วย
เหมือนสวนสนุกของที่นี่
ไทยแลนด์รีสอร์ท
น่าจะเป็นที่ดังอันหนึ่ง มีเครื่องเล่นเยอะเลยตะกี้ผ่านไปแล้ว
เดี๋ยวต้องมาเล่น ต้องมาเล่น
โอเคโอเค
ต้องเล่น ต้องเล่
ยังไม่ได้เล่น
ต้นไม้บอกไม่อยากมา
น ต้องเล่น
โอเคบ๊ายบาย
ยังกันแล้ว
คาวากุจิโกะ station นะข้างหลังเรานู่น
ฟูจิ
ไกลๆ ฟูจิซัง เขาไฟฟูจิ ครั้งนี้เราเดินทางมาด้วย รถบัส นะ พี่เคยมาตอนเด็กๆตอนนั้นมาด้วยรถไฟไม่เคยตอนมาครั้งแรกไม่สนใจฟูจิเลย ไปเจอคุณลุงคนหนึ่ง เป็นคนญี่ปุ่นไงมาถ่ายรูปก็บอกตรงนี้กำลังสวยเรากลับก็เลยทักเรา นะคนญี่ปุ่นบางทีก็น่ารักเหมือนกันนะ โอเคอาจจะได้เห็นวิวพรุ่งนี้ day 3ตอนเช้า
ยากลับมาแล้ว
เนี่ยเข้ามาที่พักแล้ว โชคดีนะที่พักเราอยู่ฝั่งที่เปิดออกมาแล้วก็เห็น
ฟูจิ
ฟูจิ
เห็นหรือเปล่า
เห็นไหมไม่รู้
เราไม่รู้
เยี่ยมเลยนี่เราจะได้ดูทั้งวันทั้งคืน
เดี๋ยวหนูไปอัด TikTok ก่อน
ว่า
เอ๊ะเรามาถึงเราจะไปกินซูชิกัน
เราก็เลยเดินเข้ามาในซอยที่เหมือนจะยอดฮิตอันหนึ่งนะมาถ่ายภูเขาไฟฟูจิกัน
ไม่เห็นอ่ะ
อยู่ข้างหลัง ทำไมเราไม่เห็นต้องทำยังไง
เราเห็นแล้ว
เห็นแล้ว นะเนี่ยระยะใกล้สุดอันหนึ่งอยู่ตรงสถานีรถไฟที่อยู่ในซอยคนเยอะมาก นะครับข้างหลังโน้นนะ ฟูจิซัง นะคนมีบ้านอยู่แถวนี้ก็น่าจะเห็นทุกวันนะ
มาชอบ ถือ
<laughs> ยังไง หลบเนี่ย เขาก็คงแบบว่า เห็นจนเบื่อ <laughs> แล้วก็จะมีคนวนเวียนมาต้องไปติดป้ายว่าห้ามเข้าไปในบ้าน <laughs> แล้วคนมารอถ่ายรูป เยอะมากๆนะครับ
ติดอยู่ในประมาณแบบพันรูปตอนนั้น
ใช่ทุกคนก็จะมาทางนี้นะแล้วก็เดินทะลุไปทางนู้นด้วยได้ด้วยไม่รู้จะไปไหมเหมือนเขาไปกันแล้วนะ
ละไปละ
เราไปต่อไอ้
อ่ะไม่อ่ะต่อโอเค
<laughs> ระวังรถระวังรถ นี่เราก็จะเดินเข้าไปให้ใกล้ที่สุด
แต่เราต้องดูทาง
นะตอนนี้อยู่ในวิวที่ ใกล้เข้าไปเรื่อยๆใกล้เข้าไปเรื่อยๆนะครับ
แต่เดี๋ยวเราต้องดูทางแล้วพ่อ
<laughs> ดูไปด้วย คนเยอะจริงๆ
อืม อ่ะต่อโทรศัพท์พ่อดิเออ แป๊บหนึ่ง we'll be right back.
นี่กำลังจะเดินไป หาซูชิกินตอนเย็นนะครับแต่บังเอิญทางเดิน พา เราเข้าไปใกล้ ภูเขาไฟฟูจิ ขึ้นเรื่อยๆนะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนี่น่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นอันดับหนึ่ง ของญี่ปุ่นแล้วนะใครมาญี่ปุ่นก็ต้องมาที่นี่สักครั้ง นะครับ
สองครั้งได้ไหม
อย่างน้อยไง ถ้าแบบเฮ้ยมาญี่ปุ่นแล้วมันต้องอยากมาตรงเนี้ย ครั้งหนึ่งอย่างน้อย นะครับ
กวดน้ำของโปรด
แล้วก็นี่เจอแรงดึงดูดของเด็กๆ เจออะไรน่าสนใจในญี่ปุ่นครับ
กวด น้ำ
The vending machine.
ตู้กดน้ำ
Get the monster!
Actually,
<laughs> นี่ครับ
give me half.
นี่แหละครับ เดินไปเดินมาใกล้กันเรื่อยๆนะ แสดงว่าร้านข้าวซูชิที่เราจะไปนี่เขาทำเลดีนะ เลือกทำเลใกล้ๆ ภูเขาไฟ ถึงร้านอาหารแล้ว นี่เป็นแบบ self service เช็คอินด้วยตัวเอง กำลังเดินไปที่โต๊ะที่เขา ให้นะครับก็ ข้างหน้าไม่มีคนนะเป็นคอมพิวเตอร์ แล้วก็กด เลือกโต๊ะ แล้วเขาก็จะให้ บัตรมา ใช่ไหมตี เขาให้อะไรมา
เขาให้อะไร
กดจากเครื่องแล้วก็ได้อะไรมา
ได้โต๊ะเลข
เป็นเลขโต๊ะนะ เทคโนโลยีนะตอนนี้เรา
อ๋อเดี๋ยวต้องเอาไปจ่าย
มื้อนี้เราจะกินซูชิที่ญี่ปุ่นมื้อแรกใช่ไหมคะ day 2ไม่สนใจเลยหิวหิวเลือกอาหารอย่างเดียว
หิว
โอเค นี่ Order is coming เป็นสายพานนะ แต่สั่งไม่ต้องใช้คนเสิร์ฟ
Bro, where do I put the
ซูชิชิ้นแรกในญี่ปุ่นของดนตรีครับ คืออะไรครับ
fresh salmon เลย fresh
ไหนลองดูดิมันจะเป็นยังไง อร่อยไหม
ไม่มี
ไหนดูดนตรี ชิ้นแรกครับ ซูชิของแท้ <laughs> ว้าวเข้าไปแล้วครับ เป็นยังไงบ้างฮะ
ชอบ
เออ ไหน
อร่อยมาก
อิ่มแล้ว กินแบบโอ้โห กินเหมือนหิวมาก อร่อยไหมครับ
อร่อยมาก
แนะนำเนาะซูชิก็ถือว่าเป็นของอร่อย ที่สุดอย่างหนึ่งในญี่ปุ่นนะ คนที่มากิน เมื่อกี้เราตอนเข้าก็เช็คหาโต๊ะเองนะ ตอนจ่ายก็จ่ายเองด้วยนะ นี่เขามีเครื่องตรงนี้นะครับ <laughs> ไม่ต้องมีพนักงานเก็บเงินเลยอ่ะ
ฮะ ฟูจิ
ฟูจิยามเย็น สวยอยู่นะ เดินออกมาหลังจากกินอาหาร ก็จะมาเห็นอีกวิวหนึ่งนะครับ แสงกำลังได้เลย นะแล้วก็อยู่ค่อนข้างใกล้ด้วย กำลังจะมืดแล้ว อากาศก็เย็นๆละ โอเค <laughs> จบวันที่2นะครับ ก็ไปอาบน้ำ แบบแช่ออนเซ็นมาแล้ว ห้องน้ำรวม
ไม่ได้แช่เพราะว่าหนู ไม่แช่นานเพราะหนูนั่งกังวลอยู่อย่างเดียวว่าคนจะเดินเข้ามาไหม ก็เลยแบบ
<laughs>
รีบๆออก
ไม่คุ้นชินของการอาบน้ำรวมๆกัน เนาะ กี่ใบก็ไม่มีใครนะอาบกันแค่2คน
สองคนก็ออกเขินนะงั้นหนูก็นั่งแบบมองกำแพงอย่างเงี้ยแหละ
<laughs> จบวันที่2นะครับ รอติดตามให้เอ้ยวันนี้สรุปนิดนึงวันนี้เราชอบอะไร ถ้าเป็นของกินเนี่ยพ่อชอบมัทฉะ นะรู้สึกว่าแบบ อร่อย นะ
ของกินชอบ ไอติม
ไอติมอะไร
ไอติม ที่ซื้อที่โตเกียว ไม่ได้อัดมั้ง
อ๋อ
ไอติมนมอ่ะ
ส่วนวิวก็น่าจะเป็นภูเขาไฟเนาะเพราะว่า
อืม
ได้ชมแบบใกล้ๆชิดเลยนะครับ ก็ แค่นี้เนาะเดี๋ยวจะไปนอนแล้ว แล้วพรุ่งนี้เช้าก็ ติดตามวันที่3ต่อไป บ๊ายบาย
ยังนอนไม่ได้อะต้องไปตัดต่อ
สวัสดีครับ